สรุป หนังสือ กินกบตัวนั้นซะ ตอน มองหาข้อจำกัดของคุณ สิ่งใดก็ตามที่คอยฉุดรั้งคุณอยู่ อะไรที่เป็นตัวกำหนดว่า คุณจะบรรลุเป้าหมายได้เร็วหรือช้าแค่ไหน อะไรที่หยุดยั้งคุณไม่ให้คุณกินกบตัวที่สำคัญที่สุด ทำไมคุณยังไปไม่ถึงเป้าหมายเสียที ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ย่อมมีข้อจำกัด ที่เป็นตัวกำหนดว่า คุณจะทำให้สำเร็จได้เร็วและมีคุณภาพมากแค่ไหน ดังนั้นเมื่อจำเป็นว่าคุณจะต้องศึกษางานที่คุณทำ และระบุข้อจำกัดว่ามีอุปสรรคอะไรบ้าง จากนั้นก็รวบรวมกำลังและสมาธิกำจัดจุดบอดดังกล่าวให้สิ้นซาก จะมีข้อจำกัดหนึ่งอย่าง เป็นตัวกำหนดว่า คุณจะบรรลุเป้าหมาย งานนั้นเสร็จเร็วเพียงใด อะไรคือข้อจำกัดนั้น จงระดมความคิดเพื่อหามันให้เจอ เพราะนี่อาจเป็นการใช้เวลาและความสามารถของคุณให้เกิดประโยชน์ที่สุด ข้อจำกัดที่ว่าอาจเป็นคนที่คุณอยากให้ความช่วยเหลือ หรือช่วยตัดสินใจ เป็นทรัพยากรที่คุณต้องการ อาจเป็นจุดอ่อน หรือบางอย่างขององค์กร จงรู้ไว้ว่าทุกเรื่องมีข้อจำกัดเสมอ หน้าที่ของคุณก็คือ หามันให้เจอ ตัวอย่างเช่น จุดประสงค์ของการทำธุรกิจ คือการสร้างและรักษาฐานลูกค้าเอาไว้ หากทำได้ตลอด บริษัทก็จะมีกำไร เติบโต และเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น ทุกบริษัทล้วนมีข้อจำกัด หรือจุดบอดที่เป็นตัวกำหนดว่า บริษัทจะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ให้เร็วและยอดเยี่ยมแค่ไหน ข้อจำกัดที่ว่าอาจเป็นเรื่องของการตลาด ยอดขาย หรือทีมงานพนักงานขายของ บางทีอาจอาจเป็นต้นทุนตลาด หรือต้นทุนการดำเนินงาน หรือวิธีการผลิต หรือไม่ก็อาจจะเป็นกระแสเงินสด หรือต้นทุนอื่นๆ ความสำเร็จของบริษัท อาจถูกกำหนดโดยคู่แข่ง ลูกค้า หรือสภาพตลาดในเวลานั้น หนึ่งในข้อจำกัดเหล่านั้นจะเป็นตัวชี้ขาดว่า บริษัทจะบรรลุเป้าหมายในการเติบโตและทำกำไรได้เร็วเพียงใด การระบุข้อจำกัดใดๆก็ตาม จะช่วยให้เกิดความคืบหน้าได้มากกว่า เมื่อเทียบกับการทำกิจกรรมอย่างอื่น และคุณก็สามารถนำกฎ แปดสิบ ยี่สิบ มาประยุกต์ใช้กับชีวิตส่วนตัวและการกระทำได้เช่นกัน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของข้อจำกัดที่ฉุดรั้งคุณไม่ให้บรรลุเป้าหมาย ล้วนเกิดจากภายใน มันแฝงอยู่ในตัวคุณ ซึ่งอาจจะแอบแฝงซ่อนอยู่ในคุณสมบัติ ความสามารถ นิสัย วินัย หรือศักยภาพของคุณ หรือไม่ก็อาจซุกซ่อนอยู่ในบริษัทหรือองค์กรของคุณนั่นเอง ส่วนข้อจำกัดเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาจากภายนอก ไม่ได้แฝงอยู่ในตัวคุณหรือองค์กรของคุณ โดยอาจอยู่ในรูปของการแข่งขัน การตลาด รัฐบาล หรือองค์กรอื่นๆ บางครั้งข้อจำกัดสำคัญสำคัญ ก็อาจจะเป็นเพียงประเด็นเล็กๆ ที่มองข้ามไปได้โดยง่าย สำรวจบริษัทหรือองค์กรของคุณอย่างตรงไปตรงมา วิเคราะห์หัวหน้า เพื่อนร่วมงาน และทีมงานเพื่อหาจุดอ่อนที่สำคัญสำคัญที่เหนี่ยวรั้ง
ตัวคุณ
บริษัทเอาไว้ ซึ่งไม่ต่างอะไรกับผ้าเบรกที่จะชะลอคุณ
ไม่ให้พบกับความสำเร็จ นั่นเอง
คนที่ประสบความสำเร็จมักเริ่มมองหาข้อจำกัดด้วยการตั้งคำถามว่า มีสิ่งใดในตัวฉันที่ฉุดรั้งฉันไว้ และสำรวจตัวเองเพื่อค้นหาสาเหตุและทางออกของปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ คุณก็ต้องพิจารณาตัวคุณอย่างตรงไปตรงมา เพื่อค้นหาว่าข้อจำกัดหรือทักษะอะไรที่บกพร่อง ซึ่งจะกำหนดความเร็วในการบรรลุเป้าหมายของคุณ หมั่นตั้งคำถามกับตัวเอง อะไรเป็นตัวกำหนดความเร็วที่จะทำให้ฉันได้ในสิ่งที่ต้องการ การระบุข้อจำกัดจะกำหนดวิธีแก้ปัญหา ระบุและกำจัดจุดบอดของข้อจำกัดความสำเร็จแล้ว คุณยังจะพบข้อจำกัดอื่นๆอีก ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเพื่อให้ได้ทำงานอย่างทันเวลาหรือสร้างอาชีพ สิ่งที่จะประสบความสำเร็จ คุณมักจะมีปัจจัยอื่นๆ มาขวางทางอยู่เสมอ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ หามันให้เจอ และรวบรวมพลังทั้งหมด เพื่อกำจัดมันทิ้งไปซะ การเริ่มต้นวันใหม่ หลังจากกำจัดจุดคอขวด หรือข้อจำกัดทิ้งไป คุณจะรู้สึกว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและมีอำนาจ มันจะช่วยผลักดันให้คุณกระโจนเข้าหางานที่คั่งค้างเอาไว้ จนกว่าจะสำเร็จลุล่วง ระบุเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในชีวิตออกมา มันคืออะไร เป้าหมายใดที่จะส่งผลต่อชีวิตคุณมาก ความจำเป็นใดที่จะทำให้คุณเกิดความสำเร็จ และจะส่งผลในแง่บวกต่อชีวิตการทำงานของคุณมากที่สุด การระบุข้อจำกัดทั้งภายในและภายนอกที่เป็นตัวคุณ และกำหนดว่าคุณจะบรรลุเป้าหมายได้เร็วหรือช้า คำถามว่า ทำไมฉันยังไปไม่ถึงเป้าหมายเสียที อะไรในตัวคุณที่คอยฉุดรั้งคุณเอาไว้ ไม่ว่าคำตอบคุณจะเป็นอะไร ให้ลงมือจัดการกับมันทันที ทำอะไรสักอย่าง อะไรก็ได้ ขอแค่เริ่มทำเดี๋ยวนี้เลย